ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม .สาม ทุกๆคนสำหรับหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ การพูดในโอกาส ต่างๆที่เราจะพูดในม .สาม เนี่ยมีหลายชนิดด้วยกันทีนี้สิ่งที่จะพูดถึงวันแรกก็คือการพูดโต้วาที นะการพูดโต้วาทีอ่ะการพูดโต้วาทีคืออะไรเอาความหมายก่อนการพูดโต้วาทีคือการพูด โต้แย้ง นะคะด้วยเหตุผล นะการพูดโต้แย้งด้วยเหตุผลอ่ะทีนี้คำว่าโต้แย้ง คืออะไร นะโต้แย้งจะต่างจากคำว่าโต้เถียง นะคะถ้าโต้เถียงเนี่ยก็คือสังเกตเห็นคนที่ทะเลาะกันนั่นแหละคือการโต้เถียงก็คือการพูดโดยที่ไม่ได้ใช้เหตุผลประกอบแต่การพูดโต้แย้งเนี่ยเขาจะมีการใช้เหตุผลประกอบนะคะซึ่งแตกต่างกันสองอย่างนี้การพูดโต้วาทีเนี่ยเป็นการพูดที่ใช้เหตุผลประกอบนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูหัวข้อต่อมาคือในเรื่องขององค์ประกอบของการโต้วาทีการโต้วาทีจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ เนี่ยแน่นอนก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่ครูบอกว่ามันคือการโต้แย้งด้วยเหตุผลนะคะมันจะเกิดจากสองฝ่ายสองฝ่ายที่มีความคิดเห็นหรือทัศนคติในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ ขัดแย้งกันตรงข้ามกันเห็นไม่เป็นไปทางเดียวกันนะคะไอประเด็นหรือ สิ่งที่ขัดแย้งกันเนี่ยเขาจะเรียกว่ายติอ่ะยติคืออะไรยติก็คือหัวข้อหรือประเด็นปัญหาที่เราจะใช้ในการโต้วาที นะอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกวาทีคืออะไรวาทีก็คือแปลว่าคำพูดนั่นเองคือการโต้แย้งกันด้วยคำพูดนะคะเนี่ยทีนี้ผู้โต้วาทีผู้โต้วาทีเราก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม นะคะสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มฝ่ายเสนอกลุ่มที่สองคือฝ่ายค้าน นะคะฝ่ายเสนอกับฝ่ายค้านคืออะไรคือเราจะตั้งประเด็นขึ้นมาว่าประเด็นที่เราจะโต้แย้งกันหรือประเด็นที่เราจะเอามาถกเถียงกันเนี่ยนะคะมันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร นะ แล้วฝ่ายที่ เห็นด้วยกับประเด็นเราจะเรียกว่าฝ่ายเสนอส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับประเด็นเนี่ยเราจะเรียกว่าฝ่ายค้านมันจะต้องมีสองฝ่ายแน่นอนเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อประเด็นของการนำเสนอโต้การโต้วาทีเนี่ยการตั้งชื่อเนี่ยมันต้องชัดเจนว่าเราจะพูดถึงประเด็นไหน นะคะอ่ะทีนี้ต่อมานอกจากมียติแล้วนะคะมี มียติแล้วมีผู้โต้แล้วก็ต้องมีผู้ดำเนินรายการหรือประธานในพิธีไม่ใช่อ่ะผู้ดำเนินรายการหรือประธานในการโต้วาทีนะประธานหรือผู้โต้มีผู้ดำเนินรายการมีหน้าที่อะไรพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนเป็นผู้ดำเนินรายการนั่นเองนะคะมีหน้าที่คือเปิดกล่าวเปิดกล่าวเริ่มต้นอ่ากล่าวยติว่าวันนี้เราจะพูดถึงยติอะไรนะคะกล่าวถึงระเบียบการโต้ให้ผู้ฟังทราบแล้วก็กล่าวแนะนำว่าผู้โต้มีใครบ้างแล้วก็ทำหน้าที่เชิญขึ้นพูดตามลำดับนะคะอ่าต่อมาบุคคลที่สี่บุคคลกลุ่มที่สี่ขอโทษองค์ประกอบที่สี่ก็คืออ่ากรรมการกรรมการทำหน้าที่อะไรให้คะแนนนะคะให้คะแนนแล้วก็ตัดสินว่า ใครผู้ชนะสองฝ่ายเนี่ยใครผู้ชนะนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะสำหรับ ญัตติ ที่ควรนำมาโต้วาทีก็จะมีลักษณะก็คือ หนึ่ง เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ ให้ความสนใจและเกิดประโยชน์ต่อสังคม นะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอต้องเป็นประเด็นที่ น่าสนใจนะคนในสังคมกำลังสนใจอยู่นะคะเราจะไม่หยิบยกประเด็นที่คนไม่สนใจนะคะเนื่องเถียงไปโต้แย้งไปก็จะไม่เกิดประโยชน์นะอ่ะต่อมาต้องเป็นเรื่องที่ให้ความรู้ นะคะส่งเสริมความรู้ความคิดนะคะส่งเสริมความรู้ความคิดในเรื่องใดก็ได้อาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองการปกครองก็ได้นะคะอ่ะเป็นเรื่องที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามไม่เป็นภัยต่อสังคมนะคะเราจะไม่พูดถึงเรื่องที่มันขัดต่อวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทย นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับวัฒนธรรมหรือ ศีลธรรมบางอย่างที่ประเทศเราเคารพหรืออะไรก็แล้วปฏิบัติตามกันมาแต่เราก็จะไม่พูดถึงประเด็นเหล่านั้นให้มันเกิดความขัดแย้งกันหรือไปพูดถึงสิ่งหรือเราจะไม่พูดถึงสิ่งที่มันส่อว่าจะเป็นภัยต่อสังคมนะอ่ะต่อมา เราควรจะโต้ในเรื่องประเด็นที่มันสามารถเอาไปใช้แก้ปัญหาได้ คือเมื่อโต้วาทีแล้วมันต้องได้ข้อสรุปมาว่าตกลงแล้วอ่ะเราข้อสรุปของการโต้วาทีของเราในครั้งนี้คือเราได้ประโยชน์จากการโต้อย่างไรนะคะอ่ะทีนี้ประเด็นต่อไปนะคะ เวลาที่เราจัดเวทีโต้วาที เวลาที่เราจัดเวทีโต้วาทีเนี่ยสมมุติว่า เราจัดห้องเรียนของเราเป็นโต้วาทีสมมุติฝั่งนี้เป็นเป็นด้าน กระดานหลังห้อง กระดาน นะกระดานหลังห้องผู้สนับสนุน ขอโทษค่ะหัวหน้าฝ่ายเสนอก็จะนั่งอยู่ฝั่งหนึ่งฝ่ายค้านก็จะนั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง นะ อ่ะก็จะมีคณะกรรมการนั่งอยู่ อ่ะตรงนี้เหมือนเวทีดวลไมค์ดวลเพลงอะไรพวกนั้นนะอ่ะผู้ฟังก็จะนั่งอยู่แถวหลังตรงนี้ นะคะผู้ฟังนั่งอยู่นะแล้วก็จะมีอ่ามีผู้จับเวลา นะคะมีผู้ที่เป็นประธานหรือเป็นกรรมการดำเนินเออขอโทษเป็นพิธีกรดำเนินรายการเนี่ยตรงนี้ทีนี้เขาก็จะมีหัวหน้าเขาก็จะเดินออกมาพูดคนที่หนึ่ง นะหัวหน้าฝ่ายค้านพูดคนที่สองทุกๆคนก็คือก็จะต้องเดินออกมาพูดตำแหน่งตรงนี้หมดเลย นะคะลักษณะของการพูดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ ลำดับต่อไปนะคะอันนี้คือเป็นตัวอย่างของการจัดเวทีในการนำเสนอการพูดโต้วาที นะคะอ่ะ ต่อมาเวลาพูด โต้วาทีเราจะพูดยังไงลำดับการพูดหนึ่งนะคะก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอจะเป็นคนพูดก่อน หัวหน้าฝ่ายเสนอเป็นคนพูดก่อนเขาก็คือหลังจากที่ ตัว พิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการหรือประธานเนี่ย เอ่ยขึ้นมาอ่ะกล่าวกล่าวต้อนรับผู้ฟังแนะนำตัวผู้พูดว่าสองฝ่ายมีใครบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเสนอญัตติแล้วว่าญัตติที่ใช้พูดในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผู้ผู้ผู้ที่เป็นพิธีกรเนี่ยเขาได้เชิญผู้พูดคนแรกขึ้นมานั่นก็คือหัวหน้าเราจะเริ่มจากหัวหน้าฝ่ายนำเสนอก่อนหัวหน้าฝ่ายเสนอก็จะเป็นคนพูดประเด็นหรือขอบเขตของญัตติก่อนเป็นอย่างแรกเพื่อให้ผู้ฟังทราบคร่าวๆว่าในวันนี้เราโต้วาทีกันด้วยเรื่องของอะไรนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นลำดับที่สองหัวหน้าฝ่ายค้านก็จะเป็นคนพูดโดยจะพูดโต้กลับในประเด็นที่หัวหน้าฝ่ายนำเสนอเนี่ยได้พูดมาในเบื้องต้น นะคะจากนั้น ก็จะเป็นสลับมาที่ผู้สนับสนุนของฝ่ายเสนอ พูดหนึ่งคนผู้สนับสนุนของฝ่ายค้านหนึ่งคนแล้วก็สลับไปสลับมาจนจนสิ้นสุดการพูดนะคะอ่ะเมื่อสิ้นสุดการพูดของผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายครบทุกคนแล้วในลำดับสุดท้ายลำดับสุดท้ายเนี่ยเขาจะกลับมาที่ หัวหน้าของฝ่ายค้านจะเป็นผู้สรุปและจากนั้นหัวหน้าของฝ่ายเสนอจะเป็นคนสรุปอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเป็น เป็นข้อกำหนดไว้เลยว่าตอนเริ่มต้นหัวหน้าฝ่ายเสนอพูดก่อน นะคะตอนสรุปหัวหน้าฝ่ายเสนอก็จะเป็นคนสรุปประเด็นนะคะเป็นข้อกำหนดเราจะพูดตามลำดับแบบนี้นะคะ ต่อไป นะคะมารยาทในการโต้วาที จะไม่เรียกชื่อจริงของผู้โต้ นะคะ จะไม่เรียกชื่อจริงของผู้โต้เราจะเรียกเป็นตำแหน่งแทน เช่นหัวหน้าฝ่ายสนับสนุนขอโทษค่ะหัวหน้าฝ่ายเสนอหัวหน้าฝ่ายค้าน ผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งของฝ่ายเสนอผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งของฝ่ายค้านเราจะเรียกเป็นตำแหน่งของเขาแบบนี้นะคะเราจะไม่เรียกว่าคุณคนนั้นคนนี้นะอันนี้คือใช้เรียกตำแหน่งแทนอย่างแรกเป็นมารยาทนะคะต่อมาไม่พูดส่อเสียดไม่พูดกระทบกระแทกผู้อื่นไม่พูดส่อเสียดการส่อเสียดคืออะไรคือการพูดแซะเราจะไม่แซะเรื่องของของผู้ของสมาชิกผู้ผู้พูดกับเรานะคะอ่ะไม่นำเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายมานะคะ ถึงแม้จะเป็นมุกตลกก็ตามเราก็จะไม่เล่นกันนะคะอ่ะไม่พูดคำหยาบคายอ่ะแน่นอนเนาะการพูดทุกๆอย่างที่เป็นทางการเราจะไม่มีการพูดคำหยาบคายอ่ะไม่ใช้อารมณ์ไม่ทุบโต๊ะไม่ชี้หน้าฝ่ายตรงข้าม อ่ะไม่ดีแน่นอนถ้าใช้อารมณ์แบบนี้นะรักษาเวลาในการพูดอ่ะโดยส่วนใหญ่แล้วการรักษาเวลาในการพูดเนี่ยเขาจะกำหนดว่าพูดคนละประมาณ สามถึงห้า นาทีต่อคน เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะพูดไปอย่างเงี้ยคนละ สามถึงห้า นาทีมันจะมีกรรมการจับเวลาอยู่นะคะใครที่ใช้เวลาเกินก็ถือว่าเสียมารยาทนะอ่ะทีนี้เมื่อเราพูดกันแล้วเมื่อเราโต้วาทีจากสองฝ่ายแล้วเราจะตัดสินการโต้วาทีอย่างไรตรงนี้นะคะกรรมการต้องมีความยุติธรรม ต้องดูเรื่องของการใช้เหตุผลในการหักล้างฝ่ายตรงข้ามดูเรื่องของมารยาทในการพูดแล้วก็ดูเรื่องวาทศิลป์เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เกณฑ์ในการตัดสินการโต้วาทีเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างหนึ่งคือการใช้เหตุผลสองคือมารยาทแล้วก็สามคือวาทศิลป์หรือศิลปะในการพูด นะคะวาทศิลป์หรือศิลปะในการพูดนะก็จะใช้ทั้งหมดสามอย่างนี้นะกรรมการก็จะดูเขาก็จะมีเลทคะแนนมาว่าเราจะให้คะแนนสามสิ่งนี้ในในส่วนอัตราส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็จะนำมาประเมินนะคะอ่ะอันนี้ก็คือจบเรื่องของการโต้วาที นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทำนะโอเคเนาะอ่ะลำดับต่อไปเรื่องต่อไปที่จะพูด นะคะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือการพูดอภิปราย อภิปรายอภิปรายคืออะไรอภิปรายคือการ แสดงความคิดเห็น ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งคำว่าอภิปรายนะคำว่าอภิปรายนะ อภิปรายคำนี้คือการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้รูปแบบการอภิปรายนะรูปแบบการอภิปรายก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะมีหลากหลายรูปแบบแต่ว่าจะพูดถึงในสองประเด็นสองแบบหลักๆก็คืออภิปรายแบบธรรมดา ธรรมดากับอภิปรายเป็นคณะ อภิปรายแบบธรรมดาคืออะไรก็คือ จะเป็นการที่ รวมกันของกลุ่มบุคคลไม่มากนัก นะคะมีผู้หนึ่ง ทำหน้าที่ดำเนินการอภิปราย นะคะโดยมีคนเข้าร่วมประชุม นะคะเลยพูดง่ายๆคือเป็นเวทีเป็นเวทีที่ใช้ในการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมีผู้พูด หนึ่งคน นะคะ พูดผู้พูดหนึ่งคนพูด พอพูดจบคนต่อไปก็จะพูด พูดไปเรื่อยๆหรือ มันก็คือการการประชุมอ่ะ มันคือการประชุม ที่คนที่มาร่วมประชุมกันเขาก็จะมาพูดกันมา อภิปรายในความคิดเห็นของตัวเองแลกเปลี่ยนกันในในในที่ประชุม นะคะอ่ะส่วนถ้าเป็นการอภิปรายที่เป็นคณะอันนี้เป็นการประชุมเพื่อให้ความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะ ก็คือจะมีผู้อภิปรายมีคณะผู้อภิปรายเป็นคณะคือคนพูดเนี่ยจะมาเป็นคณะ นะคะแล้วก็มีผู้ดำเนินอ่ะผู้ทำอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นพิธีกร อันนี้คือเป็นพิธีกร พิธีกรดำเนินอ่ะนอกนั้นเป็นผู้ฟัง นะคะอ่ะทีนี้เขาก็จะให้พิธีกรเนี่ยก็จะ ให้ผู้อภิปรายเนี่ยสมมุติว่าผู้อภิปรายมาห้าคนแต่ละคนเขาก็จะได้รับหัวข้อว่าเขาจะอภิปรายในประเด็นไหนแต่ว่าทั้งห้าคนนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องเดียวกันและผู้ฟังก็จะทำหน้าที่ฟัง นะคะอ่ะอย่างเช่นสมมุติว่า ในตัวอย่างของอภิปรายแบบธรรมดามันคือการประชุมใช่ไหมเมื่อกี้นี้อย่างเช่นสมมุติสมมุติครูบอกว่าให้นักเรียนจัดอภิปรายเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในงานปัจฉิมนิเทศของนักเรียนชั้นม สาม นักเรียนอาจจะจัดอภิปรายกันในห้องเรียนของนักเรียนว่าเฮ้ยปัจฉิมเนี่ย เรามาแสดงความคิดเห็นกันซิว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรในห้องของเราดีไหม สมมุติว่ามีนักเรียนคนหนึ่งตัวแทนห้องอาจจะบอกว่า เราจะไปเที่ยวทะเลกัน เพื่อนคนนี้ที่เสนอมาก็จะต้องบอกว่าเราไปเที่ยวทะเลมีข้อดียังไงใช้งบประมาณเท่าไหร่มาเสนอเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะรับทราบ คนที่สองจะบอกว่าเฮ้ยไปทะเลมันเดินทางมันต้องใช้เวลาในการเดินทางมันเปลืองงบประมาณในการเช่ารถอะไรอย่างนี้หรือเสียเวลาในการเดินทางเราแค่ไปจัดปาร์ตี้กินหมูกระทะกันก็พออ่ะอันเนี้ย ก็จะมาอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเสนอความคิดเห็นกันนะคะทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ร่วมแสดงความคิดเห็นว่า เอาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นอภิปรายในแบบธรรมดาก็คือการประชุมทั่วไปพูดง่ายๆนะคะส่วนอภิปรายเป็นคณะก็คืออ่ะสมมุติว่า อ่า สมมุติว่าเราจะมา อภิปรายถึง ให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการศึกษาต่ออ่ะสมมติสมมติโรงเรียนจัดอภิปราย ในเรื่องของแนวทางการศึกษาต่อให้เรียนชั้นม สาม นักเรียนชั้นม สาม เป็นผู้ฟังคณะผู้อภิปรายมีหนึ่ง ครูม.ปลาย สอง ผู้ปกครอง นะคะสามอาจจะเป็นรุ่นพี่อ่ะทีเนี้ยทั้งสามคนเนี้ยเขาก็จะต้องมาบอกเล่าให้นักเรียนชั้นม สาม ที่เป็นผู้ฟังเนี่ยรับทราบข้อมูลเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในการศึกษาต่อเช่นอ่ะรุ่นพี่รุ่นพี่ตัวแทนรุ่นพี่อาจจะมาพูดถึงประเด็นในการเตรียมตัวเข้าเรียนม.ปลายว่าต้องทำอะไรบ้างต้องใช้เกรดเท่าไหร่เข้าสายอะไรมีแผนอะไรให้เลือกบ้างอ่ะผู้ปกครองผู้ปกครองอาจจะมาพูดถึงแนวคิดว่าการประกอบอาชีพในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครูอาจจะมาพูดถึงว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรการเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนวิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ อ่าผู้อภิปรายที่มาเป็นกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมาพูดแสดงความคิดเห็นในในประเด็นที่รับมอบหมายมาของแต่ละคนนะคะ ก็จะมีสองอย่างนะอ่ะต่อไป เมื่อเรา จัดผู้อภิปรายองค์ประกอบของการผู้อภิปรายมีอะไรบ้างนะคะอ่ะอย่างแรกต้องมีหัวเรื่อง ตั้งประเด็นเหมือนกันเมื่อกี้นี้ตอนที่เราบอกว่าเราพูดโต้วาทีพูดโต้วาทีก็ต้องมีญัตติใช่ไหมเช่นการพูดอภิปรายก็ต้องมีหัวข้อเหมือนกันนะแล้วก็หัวข้อนั้นก็ควรจะเป็นหัวข้อที่เรียกความสนใจผู้ฟัง ถ้าหัวข้อที่ผู้ฟังไม่อยากฟังแน่นอน การพูดครั้งนั้นก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะอ่ะต่อมาก็คือตัวมีตัวผู้อภิปรายก็คือผู้พูด นะคะต่อมามีผู้ดำเนินการอภิปรายก็คือผู้ที่รู้ขั้นตอนรู้เวลาว่าเราต้องกำหนด คือเป็นผู้ควบคุมให้การอภิปรายดำเนินการไปได้นั่นแหละนะคะ อ่ะ ทีนี้ หน้าที่ของผู้ อภิปรายผู้ที่จะอภิปรายต้องทำหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งเตรียมความรู้ อ่ะทำความเข้าใจเตรียมอุปกรณ์สื่อต่างๆนะคะเตรียมข้อมูลมาพูดนะคะเตรียมสื่อมาพูดจะมี PowerPoint ไหมจะมี จะมีอะไรไหมนะคะ นะจะมี PowerPoint มีสื่อประกอบอะไรไหมตรงนี้ในส่วนของผู้อภิปรายอ่ะผู้อภิปรายต้องรู้จักเคารพผู้ฟังให้เกียรติผู้ฟังนะคะ ต่อมา อ่าต้องพูดถึงประเด็นปัญหาหรือ พูดหัวข้อนั้นอะอย่างละเอียด นะคะไม่นอกเรื่องอ่ะรักษาเวลารักษามารยาทในการพูด นะฟอนต์มันเด้งนิดนึงนะลูกขออภัยครูเปลี่ยนเครื่อง นะคะ อ่ะอันนี้คือเป็นมารยาทพื้นฐานหรือเป็นหน้าที่พื้นฐานอ่ะต่อไปอันนี้คือหน้าที่ผู้อภิปรายนะพูดไปคือผู้พูด อ่ะต่อไปพูดถึงหน้าที่ของผู้ดำเนินการอภิปรายผู้ดำเนินการอภิปรายหรือพูดง่ายๆคือพิธีกร อ่ะพิธีกร นำผู้อภิปรายขึ้นสู่เวที คือเชิญเขาขึ้นเวทีอ่ะกล่าวทักทายผู้ฟัง แนะนำตัวผู้อภิปราย กล่าวถึงวิธีการ กล่าวถึงหัวข้ออ่ะเสนอประเด็น ช่วยซักถามแทนนะคะ ควบคุมให้ตรงประเด็น คือเวลาเขาเริ่มพูดนอกเรื่องก็ต้องดึงเขากลับมาว่า เฮ้ย ไปไกลแล้วนะ กลับมาได้แล้วนะอ่ะสร้างบรรยากาศ ให้มันน่าสนใจ นะคะ กล่าวสรุปอ่ะแล้วก็เลือกคำถาม แล้วก็ เลือกว่าจะให้ใครเป็นคนตอบ นะคะอ่ะแล้วก็สรุปผลทั้งหมดกล่าวลา รักษามารยาทในการพูดอย่างเคร่งครัด อันนี้ก็คือตัวอย่างของการอภิปรายบนเวที นะคะ อ่ะต่อไป วิธีการพูดอภิปราย นะคะ ว่าถ้าเราจะพูดอภิปราย เราต้องทำยังไงบ้างนะอย่างแรกเลย นะคะอ่ะก็จะมีผู้ดำเนินการหรือพิธีกรกล่าวเปิด กล่าวเปิดกล่าวเริ่มต้นนะคะ แนะนำหัวข้อเรื่องหรือปัญหากำหนดขอบเขตปัญหา บอกจุดมุ่งหมาย แล้วก็ แนะนำตัวผู้ร่วมอภิปราย เชิญพูดตามประเด็นตามลำดับนะคะ แล้วก็ให้ผู้พูดเนี่ยพูดสั้นๆอ่าไม่ใช่ ผู้ดำเนินการคือพิธีกร คือพอคนอภิปรายเนี่ยพูดทีละคนแล้วใช่ไหม ผู้ดำเนินการคนนี้เขาก็จะสรุปสั้นๆ เพื่อโยงไปหาคนต่อไป อ่ะเมื่อพูดครบทุกคนแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือซักถามเพิ่มเติมอ่ะจากนั้นก็สรุปและกล่าวขอบคุณแล้วก็ปิดงานเป็นอันเสร็จสิ้นการพูดอภิปรายนะคะ อันนี้ก็คือในประเด็นที่พูดเป็นคณะนะ อ่ะต่อมามารยาท มารยาททำยังไง อ่ะวางแผนให้แน่นอน พูดน้ำเสียงน่าเชื่อถือ ไม่โอ้อวด พูดบนหน้ายิ้มแย้มอ่ะพูดถึงความสำคัญหรือสาเหตุที่ต้องอภิปรายในครั้งนี้อ่ะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเกิดความเชื่อหรือความศรัทธา นะคะ เมื่อเห็นผู้ฟังรู้สึกเบื่อหน่าย ต้องเริ่มใส่มุกตลกอ่ะตรงนี้มุกสะกดผิดนะ ขออภัย อ่ะพูดให้ผู้ฟังเกิดความ สำนึกในหน้าที่และเกิดความคิดที่ดี ก็คือพูดแล้วมันต้องสร้างทัศนคติให้แก่ผู้ฟังเป็นทัศนคติที่ดี ใช้คำพูดที่จูงใจเพื่อให้ยอมรับสิ่งที่ที่ที่นำเสนอไปนะคะ ใช้ภาษาสุภาพ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยตอบคำถามตรงประเด็น นะคะ ค่ะการพูดสุดท้ายนะคะก็คือการพูดยอวาทีเป็นการพูด การพูดเป็นกลุ่มโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะร่วมกันสนับสนุนหัวข้อหรือเรื่องที่กำหนดนะคะโดยวัตถุประสงค์เป็นอย่างเดียวกันพูดง่ายๆคือคนสองกลุ่มนะคะสองกลุ่มนี้มีความคิดเห็นหรือมีมีข้อสนับสนุนในประเด็นใดประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าคนสองกลุ่มนี้ก็จะมาแสดงความคิดเห็นโดยใช้ศิลปะการพูดที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มนะคะฝ่ายใดที่มีความสามารถในการพูดที่แสดงความเห็นอย่างลึกซึ้งประทับใจมีศิลปะในการพูดที่ดีกว่าฝ่ายนั้นก็จะชนะนะคะอันนี้คือเป็นการพูดสองฝ่ายที่มาเหมือนกับเป็นการแข่งขันกันนะ นะคะทีนี้ข้อปฏิบัติในการพูดของยอวาทีก็คือผู้พูดเนี่ยต้องมีความเข้าใจในเนื้อหาที่จะพูดนะคะเนื้อหาที่พูดพูดเนี่ยควรเป็นการ อธิบายชี้แจงให้ผู้ฟังได้เข้าใจนะคะเป็นหัวข้อที่ ต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาว่าควรจะแก้ไขอย่างไรให้ผู้ฟังได้เข้าใจ นะคะเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจและคอยตามนะคะสุดท้ายก็คือต้องเป็นการพูดที่เมื่อพูดแล้วเนี่ยเป็นการเสริมสร้างบุคลิกในการพูดให้กับผู้พูดแล้วก็ผู้พูดต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ อ่ะนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการพูดในโอกาสต่างๆของระดับชั้นม สาม นะคะซึ่งประกอบไปด้วยการพูดโต้วาทีการพูดอภิปรายแล้วก็การพูดยอวาทีนะคะอ่ะทีนี้ ให้นักเรียนลองไปทบทวนดูว่าการพูดแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรหรือมีความสำคัญหรือมีเทคนิคการพูดที่ควรจดจำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนในการพูดส่วนนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนไปทบทวนบทเรียนนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย